ค่ะเดี๋ยวป้อมจะพาไปดูลากกันซีทั้งสองคันนี้นะคะ ตัวนี้เป็นคันแรกจะเป็น Jo7e นะคะ คันที่สองที่เป็นหัวลากกันซีก็จะเป็น Jo8e นะคะ ตัวนี้เพิ่งมาลงใหม่นะคะ เดี๋ยวป้อมจะพาไปดู คัน Jo8e ก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวป้อมจะพาไปดูกันใกล้ๆเลยเนาะ ค่ะป้อมจะพามาดูคันนี้ก่อนนะคะ ตัวนี้เป็น Jo8e นะคะ ตัวนี้เป็นเครื่อง 210 นะคะ เดี๋ยวป้อมจะพาไปดูภายในแล้วก็ คันซีข้างหลังแล้วก็เครื่องนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ตัวนี้เป็นคันสีแดงนะคะ ตัวนี้คันซีสีแดง ป้อมจะพาไปดู ตัวนี้คันซีใหญ่ ตัวนี้เกียร์นะคะ คันนี้สวยนะคะ คันซีใหญ่ทั้งแท่งเลย เดี๋ยวป้อมจะพาไปดูข้างในกันก่อนเนาะ ข้างในก็มาสภาพนี้เลยค่ะ ยังไม่ได้ล้างเนาะ มีผ้าม่านแถมมาให้ด้วยนะคันนี้ เบาะก็ยังสวยอยู่นะคะ ตัวนี้ข้างในใหม่มาก นี่ขนาดยังไม่ได้ล้างนะคะคันนี้ เดี๋ยวป้อมจะพาเดินไปดูคันซี ข้างหลังกัน คันซีใหญ่ทั้งลำ ใหญ่ทั้งลำนะคะคันนี้เป็น ถังน้ำมันใหญ่ด้วยคันนี้ แป๊บนึงป้อมจะ เดี๋ยวจะยกหัวให้ดูก่อน เดี๋ยวป้อมจะพาไปดูคันนี้ เครื่องคันนี้นะคะ เลขคันซี FD นะคะ สภาพที่ลองก็ใหม่เอี่ยม คันนี้ใหม่มาก เดี๋ยวจะพาไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะคะ สภาพก็ตามนี้เลยนะคะ ถ้าใครสนใจคันนี้ก็ ติดต่อมาที่อู่ระดารัตน์ได้เลยนะคะ ตัวนี้เป็น Jo8e เนาะ จ้ะ ราคาก็ทักมาคุยกันได้ค่ะ เดี๋ยวป้อมจะพาไปดูอีกคันนึงนะคะ ตัวนี้ ค่ะ คันที่2ตัวนี้จะเป็น เมก้า Jo7e นะคะ ตัวนี้ เดี๋ยวป้อมจะพาไปดูข้างในข้างนอกกันเลยเนาะ รอบๆคันกันเลยนะคะ เดี๋ยวพาไปในหัวก่อน โอ้ติดต้นไม้ ตัวนี้ถอดเบาะออกแล้วนะ ช่างมาถอดเบาะไปทำแล้ว สภาพก็ ประมาณนี้นะคะ ยังไม่ได้ล้างนะ ตัวนี้ก็เป็น คันซี เดี๋ยวปอมจะพาไปดูอีกฝั่งหนึ่ง คันนี้จะเป็นถังน้ำมันเล็กนะคะ เดี๋ยวปอมจะพาไปดูรอบคัน ถ้าย่น ตัวนี้จะเป็นคันซีเรียว แต่ถ้าย่นไปมันก็จะอยู่ประมาณถังน้ำมัน จะเป็นคันซีใหญ่เหมือนกัน ปอมจะพาไปดูเครื่องก่อน เดี๋ยวปอมยกหัวก่อน ตัวนี้ยังไม่ได้ล้างนะคะ มาจากญี่ปุ่นเลยยังไม่ได้ล้าง เลคันซี สภาพ เบาะรองหัวก็ สภาพโอเคนะคะ เดี๋ยวไปดูอีกฝั่งหนึ่งกันนะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ถ้าใครสนใจรุ่นนี้สามารถติดต่อมาที่อู่ระดารัตน์ประดับยนต์ได้เลยนะคะ ตัวนี้เป็น Jo7e นะคะ